ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแก๊สนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ คนที่เขามาซ่อมนะครับ ก็บอกว่าอาการของมันก็คือมันปล่อยแก๊สนะครับ แต่มันไม่ spark นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาเปิดใช้นะครับ ก็จะเหม็นแก๊สนะครับ แต่ว่าไฟมันไม่ติดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันนะครับว่ามันจะเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูข้างในของมันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ แกะก็ดึงลูกบิด 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่หัว 2 ตัวนะครับ แล้วก็ท้ายนะครับอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็สำหรับการที่จะดึงลูกบิดนะครับ ตัวนี้ออกถ้าเกิดว่าถ้าท่านใดที่มันดึงออกยากๆนะครับ ก็มีวิธีก็คือใช้ผ้านะครับ ก็เอาสอดเข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับสำหรับไอตัวที่มันถอดยากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะถอดดูข้างในมันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือตัวข้างในมันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองการทำงานแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามันผิดปกติยังไงนะครับ ครับก็นี่ก็คือหน้าตาของด้านในมันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะไม่ใช้เป็นสวิตช์ที่เป็นแรงดันน้ำนะครับ ที่ดันเป็นไมโครสวิตช์นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ตรงที่รัดตรงทองเหลืองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัว reed switch นะครับ ตัวนี้มันจะใช้แม่เหล็กนะครับ ในการเช็คน้ำเข้านะครับ มันจะไม่ใช้สวิตช์แรงดันน้ำเหมือนไอ้พวก JDL หรือ Ecolux นะครับ เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นสวิตช์แรงดันน้ำนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น reed switch นะครับ ก็ตัวนี้ถ้าสำหรับการจะลองนะครับ ก็สามารถใช้แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลอง test ก่อนนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้แม่เหล็กนะครับ แตะไปตรงรีสวิตช์นะครับ แล้วก็เปิดตัวสวิตช์นะครับ สังเกตนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับ ก็คือเสียงตัวนี้มันคือเสียงของ solenoid นะครับ solenoid ตัวนี้นะครับ solenoid ตรงปล่อยวาล์วแก๊สนะครับ ก็คือปกติแล้วถ้าเกิดว่าถ้ามันทำงานแบบนี้นะครับ ปกติตัว spark นะครับ ตัวนี้นะครับ มันต้องทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมีปัญหาตรงที่ชุด spark ของมันนะครับ ก็คือมันไม่ spark นะ มันปล่อยแต่แก๊สออกมานะครับ ก็ปัญหามันอาจจะอยู่ที่ชุดกล่องของมันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะลองแกะออกมาดูก่อนนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ ครับก็สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็จะทำการแกะกล่องออกมาเช็คดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือปัญหาตัวที่มันไม่ spark นะครับ ปัญหามันก็คืออยู่ที่กล่องชุดนี้นะครับ ก็การแกะก็แกะออกมาเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ผมได้ทำการแกะเช็คเบื้องต้นก่อนแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็คือตัวนี้ผมจะไม่ผ่าด้านล่างนะครับ จะไม่ผ่าด้านล่างแล้วนะครับ ก็คือผมจะทำการงัดมันขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ไขควงแบนนะครับ งัดมันขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ง่ายกว่าที่เราจะผ่าด้านล่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นที่ผมเช็คดูนะครับ ผมก็จะดูพวก R นะครับ กับพวกขาทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่มันจะเสียนะครับ มันจะเสียเพราะว่าโดนพวกซิลิโคนพวกนี้นะครับ มันกัดขามันนะครับ แล้วก็ทำให้มันขาดนะครับ ขามันขาด มันเลยทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับ ก็คือสภาพพวกอุปกรณ์นะครับ ที่มันโดนทับไว้มันก็ยังปกติดีอยู่นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ผมก็เลยทำการลองเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวนี้ผมได้ลองเปลี่ยน C นะครับ C ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่ spark นะครับ ก็มันจะมี C ตัวนี้อยู่1ตัวนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ทำงานนะครับ ชุด spark มันยังไม่ทำงานนะครับ ก็เลย สรุปว่า C ตัวนี้นะครับยังไม่เสียนะครับ แต่ว่า ตัวที่เสียนะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมเช็คดูนะครับมันก็คือ ตัว นี้นะครับ เป็นตัวหม้อแปลงไดนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้ดูนะครับว่า มันเสียในลักษณะไหนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่7ขานะครับ1 2 3นะครับ4 5 6 7นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ ก็ใช้มิเตอร์เข็มนะครับใช้มิเตอร์เข็มก็ได้นะครับ ก็สำหรับการวัดนะครับก็ตั้งมิเตอร์มาที่ คูณ1นะครับตัวนี้นะครับ ก็ วัดนะครับจะวัดคร่อมไปที่ นี่นะครับ นี่นะครับ มันไม่มีความต้านทานอยู่เลยนะครับปกติแล้วมันต้องขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ ก็คือ มันขาดนะครับสำหรับหม้อแปลงตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาให้ดูนะครับแล้วก็จะลองหาตัว ที่มันดีมาวัดเทียบให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะถอดหม้อแปลงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ทำการดูดตะกั่วออกหมดแล้วนะครับ ทั้ง7ขานะครับก็จะทำการถอดมันออกมานะครับ ก็นี่นะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะลองใช้มิเตอร์วัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือมันไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่สำหรับ ฝั่งที่มันมีสี่ขาตรงนี้ก็ไม่ขาดนะครับปกตินะครับแต่ว่ามันขาดฝั่งออกนะครับฝั่งที่มี3ขานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะหาตัวใหม่ออกมาวัดให้ดูนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวที่ปกตินะครับ จะวัดให้ดูนะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นทั้งสามขานะครับ ตัวนี้คือตัวปกตินะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาใส่นะครับ ใส่กลับเข้าไปในบอร์ด แล้วก็ลอง test ดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ทำการบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะประกอบเข้า แล้วก็ลอง test ดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ test นะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ใช้แม่เหล็กนะครับ แตะไปที่ reed switch นะครับ ก็สังเกตนะครับ จะได้ยินเสียง spark แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับที่เขี้ยว spark นะครับ ก็จะมีไฟออกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็คือสรุปก็คือตัวที่มันมีปัญหานะครับ ก็คือตัวหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับ ส่วนมากที่เจอก็จะเป็นตัว C นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันลดค่าลงนะครับทำให้ไม่ spark นะครับ หรือว่าไฟ spark ไม่แรงนะครับ ก็จะเป็น C ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลงนะครับ ที่มันมีปัญหา ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราเช็คเองซ่อมเองนะครับ ลองเช็คดู บางทีเราก็ไม่ต้องเสียเงินไปเปลี่ยนหรือว่าไปซ่อมนะครับ ก็เป็นการประหยัดเงินนะครับ เพราะเดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ